ทันโลก Sci & Tech ประเมินสาเหตุที่บริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งต้องประกาศปลดพนักงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ บางครั้งประกาศปลดพนักงานกว่าหลักหมื่นคน เกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์นี้ แม้ว่าเราจะเห็นการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ออกมาเรื่อยๆก็ตามครับ การแข่งขันด้านเทคโนโลยีในยุคนี้ต้องยกให้ เอ ไอ เป็นตัวนำนะครับ เพราะเราเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาอยู่ตลอดเลยครับ และจะเห็นว่าบริษัทต่างๆนั้นก็ทำงานกันอย่างหนักเพื่อหวังจะดึงดูดผู้ใช้งานนะครับ แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าแม้จะเห็นบริษัทเทคโนโลยีเติบโตกันไม่หยุดในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้นะครับ แต่ก็มีข่าวออกมาว่าบริษัทหลายแห่งประกาศปลดพนักงานออกมาจำนวนมากสูงสุดคือหลักหมื่นคนครับ โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันครับ หลังจากโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายในปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มมีพาดหัวข่าวบริษัทเทคโนโลยีประกาศเลิกจ้างพนักงานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่ครับ ล่าสุดปีนี้คือ Tesla และ Intel แต่ละปีมีตัวเลขรวมกันกว่าแสนคน โดยเฉพาะปีที่แล้วที่ทะลุกว่า สองแสน คนเลยครับ
เราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยโควิดเลย สภาพเศรษฐกิจทั่วโลกนี่ชะงักงัน แต่มองในมุมกลับนะครับ ธุรกิจที่อยู่ในภาคออนไลน์เนี่ยเติบโตมากๆ ในช่วงที่เป็นวิกฤตการณ์โควิด คนออกจากบ้านไม่ได้ คนต้อง work from home ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์บางตัวเนี่ยขายดีแบบไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตเขาอะ
ทุกบ้านต้องมีไมค์มีกล้อง
ใช่ ช่วงระหว่างที่ดีมากๆเนี่ย เขาก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น อย่าง Facebook Google นะครับ หรือว่า Microsoft นะฮะ พอต้องทำงาน work from home หนึ่งคนเนี่ยต่อหนึ่งการทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอกับปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นเยอะด้วย เขาก็ต้องรับคนเพิ่มแต่ตอนที่เขารับคนเพิ่มเนี่ยเราไม่รู้
ครับ ว่า
เราก็หลบโควิดอยู่ในบ้านเราก็คิดว่าแบบไอ้ทุกอย่างคงแย่หมดบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้เดี๋ยวเปิดมาเผลอๆแบบถ้าอดทนรอไม่ไหวจนครบโควิด
อ๋อ เราก็กลัว ครับ
อาจจะสิ้นลมสิ้นชีพไปก่อนก็ได้
อืม
ผลปรากฏไม่มีใครรู้ว่าบริษัทเหล่านี้เขารวยขึ้นกว่าเดิมมากรายได้เขาเยอะจ้างคนเยอะ
ครับ
สุดท้ายพอจบโควิด ทุกอย่างเปิดกลับมาทุกคนกลับมาทำงานออกมาใช้ชีวิตภายนอกได้เหมือนเดิม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ พวกเขาเนี่ยต้องระบายคนออก
อืม
เพราะว่ามันกลับมาทำงานออฟฟิศได้แล้ว
ครับ
คนทำงานจำนวนที่เขาเพิ่มขึ้นมา สองหมื่นห้าพัน คน สามหมื่น คนเนี่ยมันไม่จำเป็นแล้ว
อืม
เขาก็คอยทยอยปลดออก แต่เวลาปลดออกเนี่ยมันเป็นข่าว ทุกคนตกใจโอ้บริษัทยักษ์ใหญ่กำลังจะล้มแล้วโอ้โหนี่เป็นเรื่องใหญ่ของโลกนี้เลย บริษัทเหล่านี้เร่งระบายคนออกเยอะขนาดนี้แสดงว่ากิจการแย่แล้วไม่ครับรายได้เขาลดลงเขาก็ลดคนออก
ครับไปที่เดิม
เขาก็แค่ปรับทุกอย่างให้มันกลับสู่สภาพเดิม ถ้ามองภาพให้เห็นลึกๆจริง ๆ เราจะเข้าใจเลยว่า เอ๊ะ ไม่มีใครเดือดร้อนเลยนะเรื่องนี้ ทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเวปกติมากเลย
จะเห็นว่าบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยเหมือนเหมือนจะต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาไหมครับ
แน่นอนกระแส เอ ไอ มานะครับ ตอนนี้ ใครกล้าออกผลิตภัณฑ์อะไร หรือ service อะไรก็ตามที่ไม่มีคำว่า เอ ไอ มั่งอะคนที่ทำงานด้าน เอ ไอ ตอนนี้ก็เนื้อหอมเลย เฟื่องฟูเลย โอ้ยเดี๋ยวก็มาซื้อคนนั้นก็มาชวน เห็นไหมฮะ คนทั่วๆไปนะฮะ คนส่วนใหญ่กังวล เอ ไอ มาเนี่ยมันจะทำให้คนตกงานหรือเปล่า แน่นอนครับ มันจะมีงานประเภทหนึ่งที่จะใช้คนน้อยลง แต่คนที่ทำงานอยู่ในสายอาชีพต่างๆเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำวันนี้เลยนะ คือคุณต้องหาความรู้ว่า ถ้าคุณจะต้องไปควบคุมอุปกรณ์ที่มันเป็น เอ ไอ อ่ะ หรือถ้าคุณจะต้องเป็นคน control หรือเป็นคนสั่งงาน หรือเป็นคนเรียนรู้และคน develop เอ ไอ
ครับ
คุณจะต้องเรียนสาขาไหนเพิ่ม ถ้าคุณมีสิ่งนี้คุณก็จะรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ เอ ไอ มาจัดการกับคน
แม้แต่คนทำงานที่ทำอยู่แล้วเนี่ยต้อง upskill ด้วยไหมครับ
ต้อง up skill ครับ skill ที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ coding programming ทุกสาขาอาชีพเลยนะฮะ อย่างน้อยๆก็ Python ครับ ถ้าคุณมี Python เนี่ย คุณสามารถจัดการกับ Data ส่วนหนึ่งได้ คุณสามารถ operate กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วคุณก็ไปสั่ง เอ ไอ ได้ด้วย เรียนแล้วไม่ต้องไม่ต้องได้ใช้ก็ได้นะ เพราะอะไรล่ะ หลักการของภาษา coding โปรแกรมเนี่ย มันสอนให้เรามีเหตุมีผล ต่อให้คุณเรียน Python มา คุณไม่ได้เอาไปทำหน้าที่การงานเลยนะ ในออฟฟิศคุณไม่ได้ใช้งานเลย คุณจะกลายเป็นคนมีเหตุมีผลและมีตรรกะในการคิดมากขึ้นกว่าเดิม แค่นี้ก็มีประโยชน์แล้ว
ครับ
ในชีวิต
วิกฤตโควิด สิบเก้า กลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกภาคส่วนนะครับ ไม่เว้นแต่บริษัทเทคโนโลยีที่จะต้องตั้งรับกันให้ได้ รวมถึงคนทำงานเองด้วยครับ ยังมีข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์มาอัปเดตกันด้วยครับ พร้อมจะอยู่ในบ้านอัจฉริยะกันหรือยังครับ ชวนมาสำรวจเครื่องใช้ไฮเทคในงาน ไอ เอฟ เอ ที่กรุงเบอร์ลินของเยอรมนี บริษัทต่างๆยกผลงานสุดล้ำมาโชว์กันครับ ทั้งตู้เย็นที่เก็บอาหารสดได้นานกว่าเดิม เครื่องดูดฝุ่นน้ำหนักเบา เครื่องซักผ้าที่ใช้เวลาเพียง สี่สิบเก้า นาที รวมถึงเครื่องล้างจานที่เชื่อมต่อกับมือถือเราได้ครับ ที่นครการาจีในปากีสถานมักประสบปัญหาน้ำประปาไหลไม่แน่นอนครับ และไม่เพียงพอกับการใช้งาน ต้องเปิดก๊อกทิ้งไว้ อาซานี ดอท ไอ โอ บริษัทสตาร์ทอัพเลยพัฒนาระบบเซ็นเซอร์ที่จะมาช่วยตรวจจับเมื่อน้ำไหลเข้ามา และกักเก็บน้ำได้ทันที ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำโดยไม่ต้องรอลุ้นเองอีกต่อไปว่าน้ำประปาจะไหลมาเมื่อไหร่ครับ คุณผู้ชมอัปเดตข่าววิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันได้ทางออนไลน์ที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science and Tech นะครับ รวมถึงฟังผ่าน Thai PBS Podcast ฟัง Science and Tech กันได้ทาง Podcast ช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่รวมถึงเว็บไซต์ด้วยนะครับ และกลับมาพบกับทันโลก Science and Tech กันได้ทุกๆสัปดาห์ครับ